เคยรักใครมากกว่านี้ไหม
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแต่ละ
อุ้ย
ฉันก็รู้สึกดีไหมนา
ไม่ได้แม่ต้องน้องตอบไม่เคยบอกไม่เคย
โห อุ้ยแรงมากเลยอะ
เคยบอกเคย
เอาจริงๆมากกว่านี้หรือว่ามากอย่างนี้
มาก
มากกว่านี้
เอามากแบบนี้ก็ได้
มากแบบนี้เหรอ
มันก็
จริงๆหนูแบบ เวลารักใครหนูก็จะรักมากอยู่แล้วอ่าแต่
เออ
รักไหมคนนี้
รักมาก
ฉันไม่ได้ถามว่ารัก
ไม่แม่
แล้วเขาหลับแต่ฉันเก่งไอ้ไปไป
แอบสวีทกันนอกรอบบ่อยมาก
มาก
ไป ไปต่อไปต่อไป
สิ่งที่อยากทำให้สแน็คมากที่สุดคือ
โอ้ยจริงๆมันมีหลายอย่างมากเลย
ตอบมาตอบมามันมันมัน คำถามแรก
เอาเอาเอาณปัจจุบันก่อนละกันอยาก
อ่ะ
อ่า
อยากให้ของขวัญน้อง
อ่ะไปตอบเลย
อยากให้ของขวัญน้อง
อ่า
มาคำถามต่อไป
ภูมิใจในตัวน้องไหม
มาก
เย้ต่อไป
รู้สึกยังไงเวลาเห็นน้องบนเวที
อยากร้องไห้
อ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้ขอเบรกนิดเดิมอยากร้องไห้เพราะว่าปลื้มปิติหรือว่าร้องไห้เพราะอะไรเร็ว
ปลื้มปิ่มปลื้มปิ่มภูมิใจในตัวน้อง
อ่าดีใจเนาะดีใจต่อไปเลยเหรอ
ถ้าสแน็คนอกใจทำยังไง
โอ้ยเสียใจ
โอ้ยเสียใจ
โอ้ ย
แล้วเราจะนอกใจสแน็คหรือเปล่า
ไม่นอกใจ
ขอเบรกนิดนึง
สัญญาว่าจะซื่อสัตย์กันตลอดไป
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์มีอะไรก็คือบอกกันตลอด
ขอเบรกขอเบรกหนึ่งนะ ไอแน็กฟัง
ถามตรงๆแบบจริงใจเลยนะทำไมถึงกล้าบอกว่ารักเขาอะ
อ่ะก็ มันอยู่ด้วยกันตลอดอะแม่เออแล้วแบบมันมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กัน
จริงเหรอ เธอแกล้งพูดทำให้ลูกชายฉันรักแบบว่าหลงไหลหรือเปล่า
ไม่มันเป็นความเมื่อวานเนี้ยหนูตอนที่หนู happy birthday เนาะหนูว่าจะเขียนอะไรแบบเออ รักนะ
Happy Birthday ก่อนเลยเหรอ อะไรที่ทำให้ใจสั่นที่สุดเวลาอยู่ใกล้สแน็ค
อะไรที่ทำให้ใจแววตาน้อง
น้องเคยทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคนที่ใช่
เออจริงๆก็เป็นเรื่องการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องทำให้
อาทิเช่น
อย่างเช่นมันมีคลิปที่หนูมาเห็นก็คือน้องแอบเอาตุ๊กตามาบังให้ตอนที่หนูก้มลงไป
อ่
แล้วหนูก็มาเห็น
แล้วมันแบบ
า
จากข้างหลัง
มันมันอาจจะแบบ
ใช่แล้วน้องแบบเอาบังแบบที่เราไม่ได้รู้ตัวเลยอ่ะ
ช็อต
อืม
อ่า
อ๋อใช่
วันประกวด ตอนที่น้องตะโกนว่าไผ่หลิวพี่ไผ่หลิวเข้ามารู้สึกไงบ้างในขณะที่คนอื่นเขาตะโกนชื่อคนอื่น คนอื่นเขาตะโกนชื่ออื่นหมดแต่สแน็คตะโกนว่าพี่ไผ่หลิวพี่ไผ่หลิว
ใช่ใช่ใช่ได้ดูได้ดูป่ะ พี่ไพริวเข้ามาเออ
วินาทีนั้นหนูรู้สึกได้เลยว่าน้องจริงใจกับหนูมาก แบบหนูรู้เลยว่าน้องไม่ได้มองหนูเป็นคู่แข่งของจริงจริงๆก็มีแหวนคู่อยู่
อ้าว
อ่า
อ้าว
นี่
แป๊บหนึ่ง
แต่ใส่แค่นิ้วกลาง
แป๊บหนึ่งอะไรเกิดขึ้น
ยังไม่เลื่อน
ใส่นิ้วชี้ใส่นิ้วชี้
มีแหวนมีแหวนขึ้นหรอ
แหวนคู่เฉยๆค่ะ
แหวนใครให้
อันนี้จริงๆไปไลฟ์มาแล้วทางแบรนด์ให้มาแล้วก็ใส่กันมาตั้งแต่ตอนนั้นตลอดทุกวัน
ใส่นิ้วอะไร
นิ้วชี้
ทำไมไม่ใส่นิ้วนาง
ไม่ตัดดิ
เอ้ย
ไม่ตัดดิไม่ตัดให้
สัญลักษณ์แห่งการผูกมัดยังไม่เกิดขึ้นหรอ
ได้แดงเหรอได้แดงเกิด
จริงๆมันก็ประมาณนี้แหละเออ จริงๆที่คุยร่วมกันยังไม่ได้แบบว่าเป็นภาพชัดเจนมาก
อืมอืมอืม
ใช่
ให้มันค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ส่วน
ให้ความรู้สึกมันพาไป
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเป็น feel แบบว่า
อย่าไปบีบคั้นเนาะ
ค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยๆไปกันไปเรื่อยๆอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆใช่
ตอนนี้เราไปถึงไหนละ
ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะแม่
ใช
ใช่
เอาจริงๆก็ก็
่
เรียกว่าเป็นแฟนได้ปะ
มัน ความรู้สึก
เออ
เรียกว่าเป็นแฟนได้ปะทุกวันนี้เราใช้คำว่าแฟนได้ปะหรือว่าเป็นเพื่อน
มันเกินแล้วไหม
<laughs> จะตอบยังไงดีเนี่ย
ต้องตอบอยากรู้
คือถ้าเกิดเอาความรู้สึกของพวกหนูสองคนน่ะมันก็เหมือนนะแม่ถ้าเกิดเอาให้พูด
คือ
มันคือแฟนเธอ
จริงๆอ่ะมันมันคือเหมือนอะแต่แค่
กลัวสังคมไหม
กลัวสังคมยังไงนะคะ
กลัวสังคมจะแบบว่าแอนตี้ไหมแบบว่าแบบว่าไม่ชอบที่เราคบกันอะไรเงี้ย
คนสังคมบอกว่า
ไม่กลัว
คือด้อมอ่ะ
เรื่องของเขา
ด้อมด้อมอาจจะชอบแต่ถ้าเกิดสังคมภายนอกแบบว่า
อืม
เธอคบกันไม่ได้นะเธอห้ามคบกัน
อืม อืม
เธอจะบอกว่ายังไง
มันเป็นเรื่องของพวกเขา <laughs> ไม่ใช่เรื่องของพวกหนูสองคน
เนี่ย และ
ถ้าสังคมบอกว่าห้ามคบกันแต่เธอจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของเธอมันเป็นเรื่องของเรามันไม่ใช่เรื่องของเรา
จบละ อืม
อุ้ยเธอไม่สนใจเธอไม่แคร์ world หรอ
ไม่ไม่เหอะ
เดินแข
อ่า
ฟังไว้ฟังไว้ทุกคน ฉันชอบคำถามคำตอบนี้มาก
ไม่สน ไม่สนใจใดๆทั้งนั้น
ถ้าสังคมจะบอกว่าผู้หญิงกับผู้หญิงจะคบกันไม่ได้
อืม
เธอจะบอกว่า
เป็นเรื่องของเขา
แต่เราคบแล้วสบายใจเราก็โอเค
ใช่เราสองคนคุยกันแล้วเรา happy นู่นนี่นั่นหรือว่าเราสบายใจที่เราอยู่กันแบบนี้อะ
หรอ
ก็เรื่องของพวกหนูใช่ดังนั้นแบบต่อให้แบบใครจะว่าอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรามันก็เป็นเรื่องของคนข้างนอกแล้วมันไม่ใช่โลกของพวกเราแหละ
แล้วทำไมวันนั้นที่เธออยู่ดูคอนเสิร์ตทำทำทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เลยอะ
โอ้ยหนูภูมิใจกับเขาหนูภูมิใจกับน้องใช่หนูแบบไม่รู้มันเหมือนเห็นน้องค่อยๆเติบโตแม่เออแล้วน้องแบบทำสำเร็จน่ะมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ภูมิใจในตัวน้อง
ดีใจเวลาเห็นนางอยู่บนเวทีใช่ปะ เออ แน็กเป็นเด็กแบบไหนบ้างในสายตาของไพลิว
น้องมีความพยายามน้องเป็นเด็กมีความพยายามน้องแบบพอน้องตั้งใจที่จะทำน้องจะเป็น feel แบบน้องจะไม่ปฏิเสธก่อนน้องจะลองทำก่อนแล้วน้องก็ทำได้
เออ
น้องเป็นคนแบบนี้เลยอืม
แล้วเวลาเราคุยกันคบกันเนี่ยเรารู้สึกมันน้องมี feel boy
คืออะไรนะคะ
feel แบบ boy ๆอ่ะ
มีความเป็นกลิ่นไอผู้ชาย
อู้ชัดเจน
ไม่มี ไม่มีความเป็นหญิงเลย
อาจจะมีบ้างในบางวันที่น้องแต่งตัวสวย
อ่า
แต่ง
อืม
ใช่บริบทของเขาเขามีเขามีจริตเขาอยู่
ตัวแบบผู้หญิงน้อง อ่าใช่น้อง เออน้องก็จะแอบมีจริตของน้องอยู่แต่ว่าถ้าเกิดถอดพวกนั้นออก
อืม
น้องแมนมาก
อย่างเงี้ยเธออยู่เนี่ยเวลามาคุยกับฉันอะอยู่อย่างเงี้ย